สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมื้อนี้ บปกสิพาท่านผู้ชมนะครับผมไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมเป็นญาติพี่น้องกันนะครับผมซึ่งได้ยินข่าวว่างัวเจ็บป่วยด้วยโรคลัมปี สกินคือกันครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไป เยี่ยมยามถามข่าวให้กำลังอกกำลังใจกันนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้ที่ได้ได้รับผลกระทบนะครับผมสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยก็มีผลกระทบทางด้านจิตใจการให้กำลังใจกันนะครับผมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมอบให้ซึ่งกันและกันนะครับผมกำลังใจนั้นสำคัญนะครับผมถ้าเรามีกำลังใจที่ดีแล้วเราสามารถจะเฮ็ดหยังก็ได้เดินต่อไปข้างหน้าได้ได้อย่างดีนะครับผมมีสติมีสัมปชัญญะคิดหยังก็ออกนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็สิได้ไปอ่าถามข่าวถามข่าวเพิ่นนะครับผมอาการเป็นจังไดแน่นะตอนนี้เป็นจังไดแน่นะครับพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวปอก็อยู่บนรถแล้วครับผมพร้อมที่จะพาพี่น้องเดินทางแล้วนะครับผม ไปกันเลยครับ ดอกคุดป่าได้นี่เพิ่นเอิ้น
อืมงามเนาะ นี่ งามบ่จ้ะวะ
งามงามดอกน้อยๆแต่ว่า
อืม พุ่นน่ะเต็ม
ก็เป็นยานำได้นี่
อืม มันพุ่นน่ะขึ้นดอก
เป็นแถวเป็นแนว พอนำไม่ลาย สวัสดีไอ้บุญ โอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวได้ยินข่าวว่างัว เป็นจังได้แน่
จุ่มเลยแล้ว ถ่ายได้ถ่ายกินอย่างนี้
อุ้ย ต้นนี้ต้นใหญ่ก็มีต้นนี้งามเนาะดอกอันนี้เนาะ หลายคักกัน
เนี่ยคือว่าเศร้าเลยนะเช่นว่า
เศร้าแล้วมันตัวหน่อยมันมาเป็นอีก
ตัวตัวใหญ่เศร้าอยู่ตัวน้อยมาเป็นไม้
เอา เอาหัวปัวไปอันนี้
สูตรหัวปวกที่เขาจะว่าน่ะหมอ
เนี่ยเขาเฮ็ดไว้เรื่องที่ทั้งข่อยสูตรข่อย
ใส่หยังแน่ของเจ้า
นี่ เอาน้ำข้าวเจ้า
เออน้ำข้าวเจ้ากับอันปวก
เอามาถูให้มันบ่
เออโทษข่อยสิโทษอยู่คำนี่เขาเลยโทษนี่
ปวกอีหยังเกาะอันปวก
เนี่ยหัวปวกยังหมดนี่
ปวกเอ้าปวกนก นกอีหยังวะนกขุ่มจ้ะวะ
เออนี่นะเขาเอิ้นปวกผม เนี่ยเขาเวลาเศร้าแล้วยาหอยสี่ห้าสี่ต้น
เฝ้าอยู่บาดลูกมันโอ้แม่นลูกมันนั่นนั่นมันมาเป็นอีกมันไข่
ว่ามัน นี่พวกแล้วจะเอาถูกเหรอ
มันไข่
โอ้
ไข่ขาบวมมันบ่ให้บ่อยออกจูมมันไข่แต่ว่ามันไข่แล้วมันก่อนอยู่
เจ้า เจ้าเจ้าอันใส่ยาหยังแน่สนไอ้บุญ
เนี่ยยาข่อยหลายเลย
<laughs>
เนี่ยหัวบัวข่อยฟาดเอาที่เอาเพื่อเขาอย่างทอดตัวโลนึง
พวกเอาอยู่ใส่อยู่ที่ดิน
เออข่อยขี้ข่อยมาซับเอานี่
อ่ะเขาว่าเอาอยู่ต้นกอกใหม่ดู
ก็ไม่เอาที่ไหนนี่นี่ว่าเจ้าบ้านเขานี่มัน
อันนี้เออบอกใหญ่ไปหนึ่งอ่ะ
นี่มันเป็นบุอันนี้เหนื่อยได้เว้นพวงเลยข่อยสู้เวิง
อ้าวบอ
เออนี่นี่เขาพาบอกคู่ร่องหัวพานี่เดี๋ยว เออ เนี่ยยาข่อยนี่จะว่า
โอ้แล้วกลางมุงให้พอ
เออนี่ใครเฮ็ดว่างว่าอยู่ใครท่าที่นี่นี่ หัวปัวใครนี่
ท่าน้ำบ่
เออ
เอาท่า
ท่า
อาท่า
มีแต่ท่าอย่างเดียว
เออ
จะกองก็แต่หน้ามันหมดนี่
กองแล้วนี่ เนี่ยใครใครมีหลายแบบใครมีกรรมฐานจะใจแล้วใครทำบอก
อ๋อกรรมฐานก็มี
นี่กรรมฐานนี่นี่เขาใครกรรมฐาน
มาดที่หมอ
เอามาเนี่ยนะนี่ใครเอา
บ่ใส่ใส่เข้าใจจังได
นี่ใคร
เอาใส่หยังแหน่
ใครเขาว่า นี่ใส่กับเนี่ยมันเผือก็กรรมฐานนี่
อ๋อน้ำมันพืช
เออ
เอาไปทาบ่
เอาไปท่า
มันไปออกฤทธิ์จังไดอันกรรมฐานนี่
มันบา กรรมฐานนี่ไม่เห็นไอ้หัวมันแตกได้เขาเจ้ามันบ่แตกบ่
อืม
บ่บ่
โอ้ยเออเอานี่ไปลองเบิ่ง ว่าบ่แตกเนี่ยก็ข่อยเอาถุงบ่ข่อยกัน ว่ามันขายก็หนึ่งเช้านี่ หวานคอยนี่
บ้านหยังนั่นน่ะ
หวานแจงงัวขายงัวนี่
เอาไปอย่างต้มบ่
บ้านแก่งัวไข่
บ่ได้ยองข่อยสิมันยองท่ามัน
จะเอามาแต่ไสนี่
มาแต่เฮือนข่อยนี่นะเออ
เฮือนพูน
เอา
เฮือนบ้านคนแล้ว
เอาไปยอง
ยองให้มันเขียวคือยาด่างนี่
เออ
กก
กอกให้มันกินถ้ากอกแล้วมันกินบ่เบิดนี่ยองท่าว่านี่ว่างัวไข่ท้องทั้งมือหาย
กก
อืม
มาเป็นไข่
เขาจะเอิ้นบ้านหยังก่อ
หวานงัว พ่อใหญ่ก็ว่าอยู่วัดป่าพ่อใหญ่เพิ่นว่าแต่วัดป่าไงสามัคคีใส่ตัวเพิ่นไปบวชได้
อ๋อวัดป่า
เขาเอิ้นหวานแสด
จักแล้วบ่จักบ่จักพ่อใหญ่เพิ่นว่าบวชนี่หวานงัวแล้วเพิ่นว่างัวโซ่
แม่นบ่
เอามาให้กิน
อืมบ่แม่นหวานแสดบ่
จักแล้วบ่จัก
แบใบมันออกมาเบิ่งก่อนนะใบมันใหญ่ส่ำใด
ไปถามอาจารย์เฉยียมไป แล้วจะว่าสูตรนี่บ่สูตร
สูดยาเรา
สูตรใครมีมี ตัวนี้
อิหยังนั่นแน่
นี่ไม่ยังหนอเฮ้ยไปเบิ่งก่อน
ใส่แล้วยาว่ะ
น้ำน้ำเขามากับยังนี่ น้ำมั่วก็ยังคอยเอามาใส่
เอาเอาน้ำมั่ว
บ่คนละอันหรอกตัว
ทาบ่คือกิน
ถ้า ถ้านี่ตัวนี้ไม่ยังหนอตัวนี้ น้ำมันเผือกตัวนี้รับ
<laughs> แล้วแล้วแล้วที่ว่าเป็นตอนมันเป็นไข้หนักๆเราจะเอาหยังใส่
เรียกนี่ มันเป็นไข่นี่แล้วนี่นี่นี่เอาหวานนี่ว่ามันไข่
อ๋อเกาะหว่านกอก
เออว่าว่าไข่นี่บ่เป็นหยังนี่ว่าเป็นตุกนี่
มันขาบวมลูกมันนั่น
อันนี้ข้าวบัวมันเป็นโรคอันเดียวกันนี่ละ
เอออากี้ก็ว่าอยู่มันไข่ที่แหลกตัวมันบ่ทันออกตุ่ม
เอออันนี้ไปไปยองกินยองเลยกอก
คอยก็เอาน้ำยะนางแล้วกรอกมันอยู่เพราะมันเป็นยาเย็นก็เอาน้ำยะนางให้มันกินอยู่
อืมอืม
ยาเย็น โอ้
เออเขาว่ามันแก้ไขน้ำ
เอาอยู่บ่โทนนี่เย็นได้นี่
ยาหยังหั้นนะ
เหล้าขาวนี่ เฮ้ย
<laughs>
เขาเขาเขาบอกว่าว่าขายหมูอยู่ตลาดหรือว่างัวมันเป็นเท่าเลยนี่
อืม
เหล้าขาวกับปูนขาวมีอยู่ว่าเจ้าปูนขาว
โอ้ โอ้อันมันบ่เข้าแรงน้ำหมูสบ่น่ะ
บ่บ่ให้มันเข้า มีอยู่ว่าปูนขาวอยู่
โตโตอื่นโตอื่นบ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่เป็นอยู่สองตัวเนี่ยมันไข่ได้ไปเบิ่งที่นี่อยู่พี่
โอ้ยข้างนอก
เออจะเอาเอาสูตรเหล้าขาวไปลอกเบิ่งไปเอาอยู่บ่ใครบอก
คอยยินเขาว่าสูตรเราขาวนี่ใส่หยังวะเดี๋ยวผมคิดก่อนเขาเว้าอยู่
ใส่ก็ปูนขาวใส่ก็ปูนขาวมันเย็นได้
ฮะ บ่อีหยังบ่แม่น
เงี้ยแล้ว
เราขาวกับหยังนอเขาว่ายองหูให้มัน
ใส่เอฟใส่เอฟขาหมูอย่างนี้แล้วว่าเราใส่งัวเราบอกมานี่ เนี่ยงัวเขาเจนที่ไหนอยู่
แม่มันบ่เนี่ย
เอออยู่อยู่โอ้ยแต่เรื่องนี่
มันยากอาจจะบ่ได้ผูกบ่
เนี่ยตัวมันเป็นรุ่นนี่นี่เขาเอาใส่นี่นี่นี่ดูมันนี่นี่นี่
อ๋อนี่คือแม่มัน
เออนี่ดูมัน
โอ้มันก็ยัง มันพ่วมแตกมันแตกเบิดเนาะ
เออมันแต่แล้วมันสิเท่าแล้วนี่
อืม
มันแข็งแรงไงคืนสีเก่าเนี่ยเดี๋ยว
มันซึมบ่
ไอ้กี่มันเสื่อมเลยลูกมันนี่มันแตกเดี๋ยวเขาท่าดู ยิงว่าใครท่าอีกข้ามนี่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  มันแตกแล้วของข่อยว่าว่าแตกแล้วมันจะอยู่ในงัว
บ่
อืมนี่นะ
ต้องให้หัวมันออก
เออ ตู้ทำตะกี้ นี่บ่ยาเขียวตาไว้โพ โม เสือจะเขาว่ายาเขียวไว้โพดีตัว
ดีนะบ่ค่อยมีขายเด้อเดี๋ยว
มันเบิดยุคมันเนาะ
เออบ่แม่นเพราะมันเบิ ข้าวไปกับสื่อไปกับสื่อ
อ๋ออ๋อ อุ้ยนี่อัน
เอาท่าเข้ามา
วานดาวดึงส์ก็มีตัวนี้กกดาวดึงส์เด้นี่ ดาว
นี่นี่
ดาวดึงส์ ดอกงามๆ
กับปล่อยมันเลยตัวนี้
ปล่อยให้ผิวผูอยู่เออปล่อยให้มันให้กินยาเนี่ยเดี๋ยวเสือ
โอ้ยจะมาสิ
เอาอยู่บ่สูตรเหล้าขาว เย็นได้ ว่าอาศัยว่าไงเจ้าเชื่อว่ามันเย็นตัวนี้คือว่า มาง่วงหอนใน นี่บ่ปูนขาวเราว่ามีตัวเราใส่ของง่วงเราอยู่
ช่วงนี้จะได้ฉีดยาไว้อยู่สับ
เออสีแล้วสีไปเลยม้วนสีเบิดเดี๋ยวมันจะเป็น
ฮะ
ไปสีเบิดเดี๋ยวที่เม็ดโต
บอก
ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อย
ลูกมันกับแพ้ไงเนาะ
อันนี้มันมันแห้งแล้ว
ตัวตัวนี้บ่ที่ว่าสั่นดึนๆนะ
เออนี่ละนี่
เออ ว่าไว้สิบ่ยัง
เออ เนี่ยขอยาม้วนนี่เขาย่องหวานท่ามัน
โอ้ยเป็นตาลิโตนมันเนาะมันแบบว่า
ย่องหวานท่าเขาเสียตัวท่า
ก็
มันเป็นแห้งนะ
ก็ยังดันดึนๆๆๆอยู่มันอัน
มันเท่าแล้วนี่
ไอ้มัน
มันอยู่เบิดได้ได้กี่แห้งตุ้มนี่ย่อยนี่
ดึนๆญ้อนว่ามีแผลมีหยังมาตอมมันน่ะนะ
เออแมงวัน
อืม
นี่แมวจะกี่ร้ายหัวมันลำเขาเบิดเนี่ย
อืม
เศร้าแล้ว
โอ้
เอาอยู่บ่สูตรปูนขาวเนี่ยปูนขาวกับเหล่า
เป็นความทุกข์ทรมานของงัวนะ
นี่บ่ปูนขาวอยู่บ่
ปูนขาวมี
เออเอาใช้แล้วก็เหล่าขาวเสือเอาเท่าบาทแล้วพ่อ
อืมเอาไปท่ามันบ่
เออหยอด หยอดลูกให้ปาดขวดนี่ เอาปูนขาวสอดหนึ่งเหล่าขาวจักน้อยพอพอเออเจ้าจงที่เย็นที่ยังนี่
เอื้อยเอื้อยค้อนอยู่เรือนอยู่บ่เอื้อยค้อน
อืมเป็นยาเย็น
เอื้อยค้อนอยู่เรือนบ้านบ่
แม่นบ่
เอื้อยค้อนเลาอยู่เรือนบ่
เออเอาอยู่บ่
ว่าว่าข้อยสิแวะไปเบิ่งกกหวานบ่แม่นหยังดอก
ยาว โพยาอันนี้เสียใช้เสียให้เจ้าพ่อ
ยัง
ยาใบโพ ยาเขียวตาใบโพ
ซื้อมาหลายเหรอเลย
ว่าหลายแล้วไม่ใช่หรอเสียหรือว่าขอเอาที่มัน
<laughs>
ได้เลยไม่ใช่
มาหาหมอยาอีดีต้น
เมื่อนั้น เมื่อเจ้าพี่อยู่ไปเอานี่
ขอบคุณหลายๆอ้ายโอ้ยนี่บ่
เออ นี่
อันนี้เราเอาไปเฮ็ดจั่งใดให้มันกิน
เอาให้มันกินนะเฮ็ดเราจักกินหรอก
อ๋อจักเม็ดจักต่อน้ำเท่าใด
เขาเขาว่าไอ้คนให้กินแปดเม็ดถุงเงินหมด
แปดเม็ด
อ่านรู้ที่เจ้า
อือฮึ
แม่นบ่
ไก่บ่มีหมอนี่ลุงบัว
บ่ไก่มีสองสามตัว
ที่กินกินมาหรอก
นี่คือจะกี่ขอเหล่าขาวลำตาเอป้าชาย
อืม
ตัวนี้น้ำมันพืช
อืม
มีบอกกับประธานกับประธานคอยนี่ใช่หรอ เพื่อมีบอกกับประธาน
บ่รู้จักบ่เคยเห็น
โอ้ยกับประธานหมดจะใช่ใช่
เฮือนมันเมื่อย
โอ้ยมันไข่แห้งเออว่าใครว่า
มันคายแห้ง ทำมาแล้วหายใจบักแห้งหนึ่งไฟเทียนก็เลยขนยา
โอ้ย
ขนยาม่วนเพื่อนอะไรให้กิน
นี่จะได้หวานงัว งัวไข่สั้น
แล้วพวกอันอันอันยาฮากไม้อิหยังเจ้าได้
เราจ้าคุณน่าเฮียนบอกให้หาสวัสดิ์หน่อยใหญ่
อ๋อบ่จัก
เมื่อไหร่ก็มาถือสีก็กกสองฝากอะไรเท่าสวัสดิ์หน่อยไปเศร้าเนี้ย
เออ
แต่ว่าสวยเยอะหลายอันเลย
อยู่ในเรือน
เมื่อเนี่ยเมื่อคิดเขายบมา
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
เออ
เพราะมันจะฝนตกแห้งมาคืนนี่
แห้งเลยเมื่อคืน น้ำเต็มโอ้
โอ้ยเสียงมันมันดังใส่สังกะสีให้ก็ฝ้าหัวโลดนี่
อะไรพ่อได้แต่แต่กินเขายัง
บ่
เออ
ซื้อหยังนี่
ผักขนม
ขนม <laughs> ซื้อหนาฮักแต่
เจ้าตัวเดียว
ขนม
น่ะวัน
โอ้ยหวัดดีมีหวัดดีนะ
โอ้ยมันบ่หัวจักมันเฮาเจ้ามันอยู่เป็นสุขหัว นี่มันมันบ่หัวจักได้ก็บ่เฮานี่ มันเฮาดีคือยังนี่ เนี่ยมันบ่เฮาว่า
อ่า
มันเห็นเจ้ามันแจกครั้งนี้นี่เขาว่าไผมันคือแจกครั้งไหนอ่ะ
แต่กี้เขามาเอาอยู่ตัวหนึ่งเห็นบ่แต่กี้
อืม
มันสอดโอ้ย
อ่า
หูก็ยังบักเสีย
เห็นพวกอื่นมาเห็นบ่พวกบอกอันมาโอ้ย
โอ้ยังเหียเลย
ฮะ
กกเหย้ากกสบู่ลำเพราะใจเขาว่า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องขอให้ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับผมสุขภาพ ร่างกายจิตใจนะครับแข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยใครที่อ่าเป็น บ่สุขสำบายอยู่ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงนะครับท่านที่ สุขสำบายดีอยู่แล้วก็ขอให้สุขสำบายดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม งัวควายสัตว์เลี้ยงบ่ว่าสิเป็นคนก็ตามนะครับก็ขอให้ ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม อยู่กลางป่ากลางดงพี่น้อง พามา เลาะป่าเลาะดงเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนา ป่าดอนตั้งแต่เขาแต่เดิมแต่พ่อแต่แม่อยู่